กรอบแท้เนื้อดีรุ่นใหญ่มาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับกรอบนะครับใส่เหรียญห้าสิบบาทได้นะครับกรอบนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆกรอบนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับมาดูที่สองนะครับกรอบนี้นะครับไว้ใส่เหรียญอะไรนะครับใส่เหรียญราคาเท่าไหร่ครับ ใส่เหรียญนะครับราคายี่สิบบาทนะครับกรอบที่สามารถใส่เหรียญราคายี่สิบบาทได้นะครับร้อยเดียวครับเพื่อนๆต่อไปเลยนะครับเหรียญที่สามารถใส่เหรียญนะครับสิบบาทสองสีแบบนี้ได้นะครับเหรียญที่สามกรอบที่สามารถใส่เหรียญสิบบาทสองสีแบบนี้ได้นะครับราคาเท่าไหร่ครับห้าสิบบาทครับ <coughs> ต่อไปนะครับเหรียญที่สามารถใส่เหรียญพญาครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดได้นะครับกรอบแท้นะครับเนื้อดีนะครับห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็กรอบแท้เนื้อดีนะครับที่สามารถใส่เหรียญหนึ่งบาทกาญจนาได้นะครับ อยู่ที่ห้าสิบบาทครับเดี๋ยวเรามาย้ำราคาด้วยปากกานะครับปากกาใหญ่ๆนะครับ โอเคหาปากกาไม่เจอนะครับส่วนเหรียญนี้นะครับส่วนตัวเหรียญนะครับ เรามาดูราคาเหรียญกันบ้างนะครับเหรียญห้าสิบบาทนะครับเหรียญนี้นะครับติขาย สองร้อยบาทครับเฉพาะเหรียญนะครับขายสองร้อยนะครับ เหรียญนี้นะครับเพื่อนๆฝนหลวงพระราชทานนะครับฝนหลวงพระราชทานนะครับ สวยมากๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับติขายนะครับ แปดสิบบาทนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญสิบบาทสองสีคละวาระแบบนี้นะครับ เหรียญสิบบาทสองสีคละวาระแบบนี้นะครับเพื่อนๆติขายนะครับ ขายที่อ่าสามสิบบาทครับส่วนเหรียญพญาครุฑแบบนี้นะครับผ่านใช้โบราณนะครับผ่านใช้โบราณนะครับติขายนะครับห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปเลยนะครับเหรียญนะครับหนึ่งบาทกาญจนานะครับวาระที่สิบหกนะครับพระเศียรตรงแบบนี้เลยนะครับขายที่สี่บาทครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเหรียญนะครับ ส่วนนี้ก็คือกรอบนะครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ